อสสาวพันดุตอนจบ ช่วงสายของเดือนตุลาคมเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวทางเจ้าหน้าที่อุทยานได้แจ้งว่ามีคนหายเข้าไปในถ้ำเจ้านาง ไม่ทราบว่าจำนวนกี่คน พบแต่รถจักรยานยนต์ที่จอดทิ้งไว้เพียงหนึ่งคัน ผู้สูญหายอาจจะมีหนึ่ง สอง หรือสามคนก็ได้ เพราะว่าชาวบ้านในละแวกนี้การซ้อนรถมอเตอร์ไซค์สามคน มักเห็นเป็นเรื่องปกติ ทางเจ้าหน้าที่จึงได้ขอความช่วยเหลือจากหน่วยลาดตระเวนชายแดนเพราะรู้กันดีว่าหน่วยงานพิเศษของสารวัตรดุดนั้นค่อนข้างจะชำนาญทางเพราะใช้เส้นทางนี้สกัดผู้ขนของผิดกฎหมาย ทุกคนเราได้รับแจ้งว่ามีคนไปติดอยู่ในถ้ำเจ้านาง ผมให้เวลาทุกคนเตรียมตัวยี่สิบนาที ไม่เกินครึ่งชั่วโมงเจ้าหน้าที่ทั้งหกก็มาถึง นำโดยสารวัตรทีมงานของเขาปฏิบัติงานเร็วเสมอ การทำงานแบ่งเป็นสองทีม ทีมละสามคน สารวัตรดุดสอมุสาและสุวนิชเป็นหนึ่งทีม อีกทีมเป็นหมวดวีจ่าดำและสุนิสา ทั้งหมดเข้าไปยังด้านในพร้อมๆกัน เอาละหมวด เดี๋ยวเราแยกกัน ทีมผมจะไปโซน บี คุณไปทางโซน เอ ก็แล้วกันนะ มีความคืบหน้าอะไร ข้อความเป็นรหัสมา หากไม่มีอะไรเราไปเจอกันที่จุดยี่สิบสอง รอจนกว่าจะเจอกัน แล้วค่อยวางแผนเดินกันอีกที พื้นถ้ำยังคงปรากฏรอยเท้าให้เห็นในทีแรกแล้วก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย รอยเท้าหายไปตรงนี้ ยังไม่ถึงทางแยก ที่ทั้งสองทีมวางแผนกัน แต่รอยเท้าก็หายไปก่อน ซอมุสาก้มลงเอามือแตะพื้น ได้เบาะแสอะไรบ้างคุณ ยังหรอกค่ะแค่แตะดูความอ่อนนุ่มของดินก็เท่านั้นเอง ทั้งหมดเดินตามกันไปสู่เป้าหมายที่วางไว้แต่แรกจนกระทั่งผ่านไปหลายชั่วโมง ซอมุสาก็ได้รับรู้ถึงความผิดปกติ สารวัตรคะทางลาดต่ำลงแบบเนี้ยดูไม่ค่อยคุ้นเลยนะคะ นั่นน่ะสิ อากาศก็เย็นชื้นลงเรื่อยๆผิดแปลกไปจากปกติที่เรามาทุกครั้ง ไม่เคยเจอเส้นทางแบบนี้มาก่อนเลย สารวัตรบอกกับทุกคนแล้วก็ไม่ต่างจากสองคนนั้นที่พลัดหลงเข้ามาแต่วัตถุประสงค์ของคนสองคนที่เข้ามาต่างกันลิบลับ เย็นวันนั้น ตาสมหิ้วเหล้าขาวหิ้วเหล้าป่าเข้ามาหานานแก้วที่บ้าน อีนานแก้วเอ็งอยู่ไหมวะ อยู่ ว่าแต่ใครวะ มาเรียกข้าค่ำๆมืดๆนานแก้วตอบมาด้วยน้ำเสียงอ้อแอ ก็ข้าไอ้สมเพื่อนรักของเองยังไงล่ะวะ เมื่อทั้งสองมาเจอกันคุยกันไปดื่มกันไปตามประสาจนในที่สุด ลุงสมก็เริ่มเปิดประเด็นก่อน ไอ้นานแก้วแกว่าเรื่องเมืองลับแลในถ้ำเจ้านางเนี่ยจะเป็นความจริงไหมวะ หรือว่าเป็นเรื่องเล่าของบรรพบุรุษที่เขาเล่ามาสนุกสนุกวะ โธ่ ไอ้สม ถ้ามันไม่มีอยู่จริงใครเขาจะเล่าจริงไหม ถ้าอย่างนั้นข้าว่า เราควรจะเข้าไปพิสูจน์นะ เพื่อจะมีเมืองลับแลจริงๆ เราจะได้หนีใหญ่เท่าเมียเราสองคนไปมีเมียที่เมืองลับแลนู่น คงจะดีไม่น้อยนะเว้ย มันก็ของแน่อยู่แล้วถ้าอย่างนั้นตะวันขึ้นเราสองคนไปกัน ตกลงไหม หลังจากที่กินเหล้าขาวขวดนั้นหมดทั้งสองจึงนึ่งข้าวเหนียวห่อน้ำพริกตาแดงถั่วเน่า และย่างปลาแห้งไปด้วยสองสามตัว และสองเพื่อนเกอที่มีอายุห่างกันถึงสามปีได้ซ้อนมอเตอร์ไซค์เข้าไปยังสถานที่ที่มีชื่อว่าถ้ำเจ้านาง อันเป็นสถานที่ที่มีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับความเป็นมาโดยที่ไม่เคยมีการยืนยันข้อเท็จจริงได้แต่ประการใด แต่ก็มีอยู่สองตำนานที่มีสถานที่สอดคล้องกับเรื่องเล่านั่นก็คือ เจ้าหญิงกับคนเลี้ยงม้าที่ได้เสียกันจนเจ้านางท้องทำให้พระบิดาทรงกิ้วและบีบบังคับให้เจ้านางอภิเษกกับเจ้าชายเมืองอื่นแต่เจ้านางมีใจรักมั่นกับชายเลี้ยงม้าจึงได้หนีตามกันมา จนกระทั่งมาถึงถิ่นที่ตั้งของถ้ำแห่งนี้ในปัจจุบัน ในสมัยก่อนการเดินทางใช้การขี่ม้าและเดินเท้าไม่ได้มีเขตแดนที่แบ่งกั้นระหว่างไทยกับพม่าที่ชัดเจนอย่างนี้ ทั้งสองใช้ม้าเป็นพาหนะในการเดินทางชั่วระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น การเดินทางรอนแรมในป่าใหญ่ ทั้งสองตัดสินใจสละม้าแล้วก็ออกเดินเท้ามาจนถึงเขตไทย ตองเย ข้าหิวเหลือเกินข้าเดินต่อไม่ไหวแล้ว จากครรภ์ที่โตขึ้นทุกวันอาหารการกินก็ได้กินบ้างอดบ้างทำให้ร่างกายของเจ้านางอ่อนแอและซูบผอมลง พละกำลังในการเดินทางก็ลดถดถอยลง จะรอข้าอยู่ที่นี่ก่อนนะอิราวดีข้าจะไปหาผลไม้และก็กล้วยป่ามาให้ท่านประทังหิวก่อน เมื่อประคองเจ้านางอิราวดีนั่งพิงต้นไม้ใหญ่ ตองเยจึงคิดว่าจะไปหากล้วยป่าและผลไม้ที่ไม่ไกลจากแถวนี้ ทั้งที่ในใจก็ห่วงแสนห่วงแต่ก็คิดว่าเพียงไม่นานเองคงไม่มีอะไร แต่ถ้าปล่อยให้นางหิวหลายวันคงไม่ดีแน่เขาเดินเดินหยุดหยุดหันมามองก่อนที่จะเดินลับตาไป เจ้านางก็นั่งพิงต้นไม้เผลอหลับไป จนกระทั่งความมืดดำเข้ามาปกคลุมไปทั่วบริเวณ ตองเย ตองเยเจ้าอยู่ไหน หัวอกหัวใจของเจ้านางบัดนี้มันเต้นไม่เป็นละซ้ำ ทั้งหิวทั้งกลัวทั้งห่วง โธ่ทองเย เจ้าเป็นอะไรหรือเปล่า ถูกเสือสางกัดกินเป็นอาหารแล้วหรืออย่างไร ฝ่ายตองเยผู้อาภัพได้เดินหากล้วยจนกระทั่งไปเจอเข้ากับคณะผู้ติดตาม นำด้วยพระเจ้าตะเลงผู้เป็นพระราชบิดาของเจ้านางและทหารผู้ติดตามอีกนับสิบ นั่นเจอแล้วพระเจ้าค่ะ ไอ้ตองเย คนทรยศ ทหารองครักษ์นายหนึ่งกล่าวพร้อมกับชี้มือไปยังคนเลี้ยงหมา ที่พยายามโน้มเครือกล้วยลงต่ำเพื่อที่จะเก็บเอาลูกห่ำหามและสุกเต็มที่ไปให้หญิงอันเป็นที่รักได้ประทังความหิว ไป จับมัน เสียงตะโกนของเจ้าตะเลงตวาดลั่น เพียงไม่นานตองเยถูกลากมากระทืบหมอบอยู่ตรงหน้า อีกคนเลี้ยงหมา มึงที่บังอาจพาลูกกูหนีมา มึงมันสมควรตายนะไอ้ตองเย ลูกกูอยู่ที่ไหน มึงเอาลูกกูไปไว้ที่ไหน หรือว่ามึงฆ่าลูกกูไปแล้ว หาหาไม่ได้พระเจ้าค่ะ ข้าไม่ได้ฆ่าเจ้านาง และข้าก็สำนึกผิดแล้วที่กระทำเรื่องโง่ๆเช่นนี้ ที่พาเจ้านางมาตกระกำลำบาก ข้าสมควรตายพระเจ้าค่ะ ได้โปรด รับเจ้านางคืนสู่ตำหนักม่านฟ้าเถอะ บังอาจฆ่ามัน สิ้นเสียงของพระเจ้าตะเลง องครักษ์ก็ฟันฉับลงไปที่คอของมัน หัวของตองเยขาดกระเด็นเลือดพุ่งกระฉูด ขาดใจตายตรงนั้น กระจายกันออกค้นหาเจ้านาง ข้าคิดว่าคงอยู่ไม่ไกลจากที่นี่นัก สิ้นคำสั่งของพระเจ้าตะเลง เหล่าองครักษ์ที่ตามมาก็แยกกันเดินหาตราบสิ้นแสงตะวัน และมาพบกับนางอิราวดีที่นั่งเอนต้นไม้ร้องไห้ เจอแล้ว เราเจอเจ้านางแล้วเจ้าค่ะ ฮะ เจออิราวดีแล้วอย่างนั้นหรือ นำเข้ามาสิ อิราวดี อิราวดีลูกพ่อ ท่านพ่อ ตองเยล่ะคะ ตองเยของข้าไปไหน ไอ้ตองเยมันตายไปแล้ว พ่อจึงมารับลูกกับนครม่านฟ้ากับพ่อไปเถอะ ตกระกำลำบากจนผอมซูบหมดแล้ว ว่าไงนะ ตองเยตายแล้วอย่างนั้นเหรอ ไม่จริง มันตายแล้ว มันตายแล้วจริงๆ และลูกก็ต้องไปกับพ่อ ไม่ ไม่นะ อย่าเข้ามา ถ้าใครเข้ามา ข้าจะแทงตัวเองตายด้วยปิ่นปักผม กล่าวจบ ก็ดึงปิ่นปักผมมาจ่อที่คอ อย่า อิราวดี ลูกอย่าได้คิดสั้นอย่างนั้น ที่พอรอนแรมตามลูกมานั้น ก็ด้วยความรักและเป็นห่วง จงกลับไปกับพ่อเถอะลูก ข้าไม่อาจจะมีชีวิตอยู่ได้ โดยที่ปราศจากตองเย ข้าขอขมาต่อท่านพ่อด้วย ไม่ว่าจะนานแค่ไหน ไม่ว่าจะภพชาติใด ข้าจะรอเขาอยู่ที่นี่ ความรักของข้าและของเขา สูงส่งมั่นคงดังหินผา ถ้าข้ากับตองเย ไม่อาจได้ครองรักกันอีกแล้ว ข้าขอให้สายโลหิตที่หลั่งออกมาจากกาย จงเป็นสายทาราหล่อเลี้ยงชีวิตของปวงราช ให้กายสังขารนี้เป็นหินศิลาและขุนเขา โอบล้อมปกป้องเป็นที่คุ้มครองป้องภัย เหมือนมารดาปกครองลูกน้อย สิ้นคำอธิษฐาน เจ้านางก็ใช้ปิ่นปักผมอันนั้นแทงเข้าไปที่พระอุระ และทอดกายลงนอนยาวตามรูปลักษณ์ของดอยเจ้านางจนถึงทุกวันนี้ ด้วยความที่มีความเชื่อว่าในสัมปยภพบุตรสาวจะลำบาก พระเจ้าตะเลงได้ขนสมบัติจำนวนหนึ่งมาฝังไว้อย่างจุดที่เจ้านางอิราวดีสิ้นพระชน และสมบัติที่อยู่ในเรื่องเล่าขานนี้ได้ชักนำให้นานแก้วกับลุงสม เสี่ยงมาค้นหาสมบัติและได้หายตัวไปในถ้ำนี้ ไอ้สม ข้าว่ามันทางแคบแล้วก็เย็นลงมากเลยนะ ดูเหมือนกับว่าทางมันจะดิ่งลงเรื่อยๆ ก็เออนะสิ จะลงไปถึงบาดาลเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไอ้สมว่า <laughs> บาดาลเหรอวะ ข้าก็เพิ่งจะรู้ ไอ้สมก็เชื่อเรื่องนี้ด้วย อ้าว ไอ้นานแก้ว ถ้าไม่เชื่อ ข้าจะมาทำไม อย่าพูดมาก ส่องไฟให้มันดีๆ นานแก้ว แค่ได้ยินเสียงน้ำหยด เอ็งได้ยินไหม สมเงียบหูฟังอย่างตั้งใจ ก่อนที่จะเอ่ยตอบ ข้าว่า ข้างหน้าอาจจะมีแหล่งน้ำ เพราะเสียงน้ำที่ตก มันกระทบกับน้ำ ไม่ได้กระทบกับก้อนหินหรือดิน นั่นไง งานหินแล้วล่ะทีเนี้ย มันไม่ใช่เพียงทางเล็กๆนะเว้ย แต่เป็นแอ่งใหญ่เลย ไม่รู้ว่าจะลึกด้วยหรือเปล่า เอาละไอ้หนานแก้ว เอ็งถือเชือกด้านนี้เอาไว้ ข้าจะเอาอีกเงื่อนหนึ่งผูกกับเอว แล้วข้าก็จะว่ายข้ามไปก่อน ถ้ามันลึกหรือว่าเกิดอะไรขึ้น เอ็งก็จะได้ช่วยดึงข้าได้ ว่าแล้วสมก็ผูกเชือกกับเอวแล้วลงเดิน มันลึกลงเรื่อยๆ จนถึงครึ่งทาง ในตอนนั้นน้ำอยู่ระหว่างอก เขาตะโกนบอกนานแก้วว่า ไอ้นานแก้ว ไม่มีอะไรเว้ย พื้นเป็นดินทราย แต่ว่าน้ำมันเย็นจัดเลยว่ะ เขาพูดไปเดินไป ไม่นานนักก็ถึงอีกฝั่ง ถ้าอย่างนั้นไอ้สม เอ็งดึงเชือกไปเลย ข้าไม่ต้องการใช้มันก็ได้ สมก็ได้ทำตามที่หนานแก้วบอก เขาสาวเชือกไปเก็บ เมื่อหนานแก้วเดินไปถึงกลางแอ่งน้ำนั้น เขาก็ร้องขึ้น พร้อมกับน้ำเป็นสีแดงกระจายเป็นวงกว้าง โอ้ย ไอ้สม เอ็งช่วยข้าด้วย เอ็งช่วยข้าที หนานแก้ว ไอ้หนานแก้ว เอ็งเป็นอะไร เอ็งเป็นอะไร นานแก้วร้องและจมลงพลุบๆโผล่ๆอยู่สองสามครั้ง แล้วก็จมหายไป สมสังเกตเห็นได้ว่ามีอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ใต้น้ำ ลักษณะของมันใหญ่และยาว มีเกล็ดสีดำมาเมื่อมก่อนที่ทุกอย่างจะประจักษ์แก่สายตาน้ำตรงนั้นเป็นพลายน้ำขึ้นมาผุดๆก่อนที่จะเกิดน้ำวน และหัวอันใหญ่โตของสัตว์บางชนิดโผล่ขึ้นมาพร้อมกับร้องคำรามลั่น จนผนังถ้ำสะเทือนสมยืนตะลึงอ้าปากค้าง พญานาค มีจริงเหรอนี่ ใช่ มันไม่ได้เหมือนอยู่ที่บันไดโบสถ์แต่ภาพที่ปรากฏเบื้องหน้า มันคือสัตว์เลื้อยคลานหรืองูบางชนิดที่มีหน้าตาคล้ายกับกิ้งก่ายักษ์แผงคอเป็นผังผืด ฟันซี่แหลมๆเต็มปากและมันยังอ้าปากร้องเพื่อให้เห็นในช่องปากสีแดงฉานน่ากลัว ภาพที่ปรากฏในจักษุของสมตอนนี้แทบจะทำให้เขาครองสติไม่อยู่ ไอ้พวกคนโลภ มีแต่ความอยาก มึงอยากได้มากใช่ไหม มาสิมึงลงมากับกูกูจะพาไปเอา ไม่ไม่ข้าไม่อยากได้แล้ว ไว้ชีวิตข้าด้วยเถอะข้ากลัวแล้วข้ากลัวแล้ว ฉับพลันนั้นก็ได้ปรากฏสตรีนางหนึ่ง รูปร่างอรชรผิวพรรณผุดผ่องและน้ำเสียงกังวานใส ได้เอ่ยขึ้นหลังจากที่มาปรากฏตัวเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ สมก็ไม่ทันที่จะได้สังเกตเห็น ท่านพญาอนันตชัย ชายชั่วผู้นี้ ขอข้าเถอะ เพราะไม่รู้ว่าจะกี่ภพกี่ชาติมันจะต้องตามมาชดใช้ข้า โดยปุพกรรมของมัน ได้เจ้านางอิรวดีเมื่อท่านขอ ข้าฝากท่านจัดการด้วยกันแล้วกัน สิ้นเสียงของอนันตชัยนคราชแอ่งน้ำขนาดใหญ่ที่ขวางกั้นนั้นได้อันตรธานหายไปต่อหน้าต่อตาของสม ร่างของนานแก้วนอนเลือดไหลนองบนพื้นทรายที่ลำตัวมีแผลฉกรรจ์อยู่หลายแผล เจ้ามาทำแบบนี้ ความตายนั้นมันง่ายและสบายเกินไป เจ้าต้องรับรู้ถึงความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส ทั้งความหิวโหยนั่นก็คือน้ำที่หยดจากผนังถ้ำข้าประทานให้เพื่อที่เจ้าจะได้หล่อเลี้ยงชีวิตของเจ้า ให้ทุกข์ทรมานได้นานยิ่งขึ้น ถ้าหิวมากทนไม่ไหว ก็กินซากเพื่อนของเจ้าก็แล้วกัน สิ้นเสียงเจ้านางก็หายไปอย่างเงียบๆเหมือนตอนที่ท่านมา ความมืดมิดเข้ามาปกคลุมมีเพียงแสงสว่างณจุดที่มีน้ำตกลงมาจากผนังถ้ำเท่านั้น ภาพความหลังครั้งเมื่อสามร้อยปีก่อนปรากฏในความรู้สึกของสม มันยังคงกรีดร้องอย่างคนเสียสติ เจ้านาง ข้าไม่ผิด ข้าทำตามรับสั่ง อภัยให้ข้าด้วย สารวัตรสารวัตรได้ยินอะไรไหมคะ เสียงเหมือนคนขอร้องความช่วยเหลือเลย ทั้งสามเดินจนแทบจะวิ่ง อาสาสมัครสาวน้องใหม่สุวนิชกรีดร้องขึ้นเมื่อแสงไฟฉายกระทบเข้ากับดวงตาของอะไรบางอย่างที่ตอนนี้ยังไม่มีใครรู้ว่ามันเป็นตัวอะไรกันแน่หรือว่ามันจะเป็นลิงถ้ำ มันตัวอะไรเนี่ยซอมุสา เธอยังไม่ตอบในทันทีสำรวจดูรูปลักษณ์เจ้าลิงจมูกบี้ขาเดียวแต่พอได้ยินเสียงร้องก่อยๆของมันเท่านั้นล่ะชัดเลย ผีกองกอยค่ะ สิ้นเสียงของซอมุสาราวกับถูกเรียกพวกมันเริ่มกระโดดเหย่งๆกันเข้ามา สารวัตร สารวัตรพาสุขึ้นไปบนก้อนหินนั้นก่อนเถอะค่ะเร็วๆเร็วๆ แล้วคุณล่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะมูซาดูแลตัวเองได้ ก้อนหินใหญ่อยู่สูงเกือบชิดผนังด้านบนของถ้ำ สองคนนั้นคงจะปลอดภัยซอมุซาส่งงูแสงอาทิตย์ตัวเล็กจิ๋วของเธอออกไป เมื่อไปถึงมันก็ขยายตัวใหญ่โตจนมีขนาดเท่ากับขวดน้ำพลาสติก เลื้อยปาดปาดเข้าไปหาทำให้เหล่ากองกอยพวกนั้นพากันกรีดร้องและพยายามจะเหยียบมันให้ตายแต่เพราะความโกลาหลทำให้ซอมุซามีโอกาสได้วิ่งตามทั้งสองไป แต่ก็ดูเหมือนกับว่าจะมีอยู่สองตัวที่มันกระโดดตามเธอมา ด้วยความตื่นตะลึงจังหวะที่ซอมุซากำลังปีนขึ้นมา ขาข้างซ้ายที่ห้อยอยู่จึงเป็นโอกาสที่เจ้าผีกองกอย มันกระโดดงับเข้าที่ข้อเท้าของเธอได้ทันพอดี เธอกรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดก่อนที่มือจะหลุดเธอล่วงลงไปที่พื้นเจ้ากองกอยอีกตัวก็กระโจนเข้าใส่ซอมุซาทันทีพวกที่เหลือก็รีบกูกันเข้ามา คุณยิงสกัดมันก่อนไว้นะสุ หันไปสั่งอาสาสมัครสาวฝึกหัด แล้วปีนป่ายลงไปช่วยซอมุซาที่บัดนี้เธอจ่อปืนพกประจำกายใส่ตัวที่กัดข้อเท้าเธอไม่ปล่อย จนมันแน่นิ่งไปแล้ว และตวัดปืนขึ้นยิงตัวที่กระโจนเข้ามากระเด็นไปอีกทาง มุซา สารวัตรหนุ่มช้อนร่างบางขึ้นแล้วก็ส่งเธอขึ้นไป ก่อนที่ตัวเองจะโหนตามขึ้นไปอย่างหวุดหวิด ตอนนี้พวกมันล้มตายไปก็เยอะแต่ก็ออกมาเรื่อยๆราวกับว่ามันเป็นกองทัพ อสสุ คุณดูตัวที่ปีนขึ้นมาก็พอแล้วค่อยยิงคืนยิงแบบเนี้ยกระสุนของเราก็จะไม่พอ ผมจะทำแผลให้ซอมุซาก่อน สุทำให้พี่มุซาได้ค่ะสารวัตร ไม่ต้อง ทำตามที่ผมสั่ง สารวัตรหนุ่มหันมาหาซอมุซาที่กำลังถอดรองเท้าของตัวเองออก เดี๋ยวผมจัดการให้เอง กล่าวจบก็ยกขาของเธอขึ้นวางบนตักแล้วก็ถอดถุงเท้าออกอย่างเบามือ เพื่อให้เห็นรอยแผลเวอะหวะไม่น้อย นี่ขนาดว่าใส่รองเท้าคอมแบกนะ ฟันของพวกมันนี่คมอย่างกับใบมีด เขาเปิดกล่องเวชภัณฑ์ประจำตัวที่ทุกคนต้องมีคนละชุด เปิดขวดแอลกอฮอล์ล้างบาดแผลเพราะในสมัยนั้นจะล้างด้วยแอลกอฮอล์และทาด้วยทิงเจอใส่แผลฆ่าเชื้อ ไม่ได้ใช้น้ำเกลือล้างเหมือนสมัยนี้ เจ็บหน่อยนะมูซา ทนเอาหน่อย เขาบอกพร้อมๆกับค่อยๆราดแอลกอฮอล์ลงไปยังบาดแผล เท้าเล็กสั่นละลิกแต่ก็ไม่มีเสียงร้องออกมาแม้แต่คำเดียว นอกจากมือที่กอดคอเขานั้นจะลงน้ำหนักมากกว่าเดิม บ่งบอกได้ว่าเธอกำลังสะกดกั้นความเจ็บปวด สารวัตรหนุ่มก้มลงเป่าให้เธอคลายความแสบร้อน ทนอีกนิดนะมูซา ดูเลือดหยุดแล้วแต่ผมต้องใส่ทิงเจอฆ่าเชื้อให้ ไอสัตว์พวกนั้น น้ำลายของมันอาจจะเป็นกรดหรือแบคทีเรียเยอะก็ได้ แต่มูซามียาค่ะ เป็นสมุนไพร ที่รักษาได้ทั้งระงับพิษงูกัดแม้แต่งูจงอางก็ตาม เธอบอกพร้อมกับล้วงมือเข้าไปในเป้ และหยิบเอาห่ออะไรบางอย่างส่งให้เขา ส่วนอีกอันเป็นลักษณะถุงส่งให้อาสาสมัครสาวรุ่นน้อง เอาอันเนี้ย สาดใส่พวกมันนะรับรองไม่ต้องเปลืองกระสุนใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเพราะมันมีเท่านั้น ข้าวสารเนี่ยนะหัวหน้า สุวนิชถามแบบงงๆก็เออน่ะสิลองดู สุวนิชรับห่อข้าวสารเล็กๆนั้นมาแล้วก็สาดส่งๆออกไป แต่แล้วก็ทำเอาเธออึ้งไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองลองใหม่อีกทีมันก็เป็นเหมือนเดิม นั่นก็คือพวกกองกอยเหล่านั้นกรีดร้องและล้มตายกันอย่างง่ายดาย โอ้ ข้าวสารบนดอยของหัวหน้านี่สุดยอดจริงๆ แป๊บเดียวมันตายเรียบไม่เหลือเลย พวกเจ้า ทำไมถึงชอบมายุ่งเรื่องกรรมของพวกมันนัก เสียงใครน่ะสารวัตรพี่มุซา พันร่างของเจ้านางอิลาวดีก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าทั้งสาม ข้ารู้ว่าพวกเจ้ามาเพราะหน้าที่และก็เข้ามาที่นี่บ่อยๆและก็ได้มาบอกกล่าวข้าทุกครั้ง แต่ครั้งนี้ ข้าคงจะให้คนชั่วมันมีชีวิตรอดกลับออกไปไม่ได้ อย่าทำบาปทำกรรม ให้มันแปดเปื้อนท่านเลยครับ คนพวกนี้เขาอาจจะไม่รู้เท่าถึงการก็ได้ ไม่เลยคนพวกนี้เข้ามาเพราะความโลภ ด้วยเพราะรู้ว่าในอดีตมีอะไรอยู่ที่นี่ และไม่ว่าเกิดมากี่ชาติ มันก็ต้องเอาความชั่วติดตัวมาด้วย และมันไม่ได้ลดน้อยลงเลย ข้าจะให้พวกเจ้าเอาร่างของมันไป แต่ดวงวิญญาณของมัน จะต้องถูกจองจำอยู่ที่นี่ พวกเจ้าเข้าไปเอาซากมันมาได้ ข้าขอรับรองในความปลอดภัย กล่าวจบร่างของเจ้านางอิราวดีก็หายวับไป ซอมุซาคุณเป็นยังไงบ้าง ไหวไหม ผมว่าคุณอยู่ที่นี่กับสุนะ ผมจะเข้าไปดูด้านในเอง สารวัตรมูซาไปได้ค่ะ ไม่เป็นไรผมเป็นห่วงคุณแล้วก็อีกอย่าง เจ้านางก็ได้บอกแล้ว ว่าจะไม่มีอันตรายใดๆอีก ทางด้านทีมที่สองของหมวดวีรภาพกับจ่าดำที่มาถึงจุดนัดพบร่วมชั่วโมงก็ยังไม่ได้รับการติดต่อจากทีมหนึ่งเลย หมวดครับ ทีมนู้นเงียบจังเลย หรือจะมีปัญหาเรื่องอับสัญญาณหรือเปล่า ก็นั่นนะสิจ่าแต่เครื่องมือสื่อสารของเรามันผ่านดาวเทียมนะไม่ใช่เครือข่ายปกติ ผมว่าลองเรียกดูหน่อยดีกว่า ยังไม่ทันที่หมวดวีจะได้เรียกไปก็มีสัญญาณเรียกมาจากจุดที่สิบสามเข้ามาพอดี หมวด ติดต่อไปยังด้านนอก แล้วบอกพวกคุณไปรอรับเจ้าหน้าที่ด้วย ให้เจ้าหน้าที่เปลนำเปลลงมาสามชุดบอกว่าพบคนที่พลัดหลงเข้ามาแล้วแต่เสียชีวิตทั้งสองคนไม่มีใครรอดเลย แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายด้วยนะ ใครใครได้รับบาดเจ็บแล้วคะสารวัตร น้องสุหรือเปล่า เปล่าซอมุซาน่ะ ถูกพังพรกัดเข้าที่ข้อเท้า อาการไม่มากหรอก แต่จะให้เดินก็คงจะเจ็บเอาเรื่องอยู่ ซอมุซาเนี่ยเหรอครับถูกพังพรกัด ใช่ มีอะไรสงสัยหรือจ่า ผู้หมวดหนุ่มถามลูกน้อง อ้าว เธอทั้งเก่งปราดเปรียวเรากับเสือชีต้า ทำยังไงถึงถูกพังพรกัด อ้าว ก็ไม่เห็นจะแปลกตรงไหน เธออาจจะเดินไปเหยียบเอาก็ได้นี่นา คิดมากจริง เพียงไม่นานเจ้าหน้าที่เปและกู้ภัยก็มาถึง ศพของผู้สูญหายสภาพไม่แตกต่างกันแต่ดูแล้วสภาพคอหักหมุนได้รอบตามตัวมีแผลเวอะหวะเลือดเปรอะไปทั้งตัวสภาพศพน่าจะตายมาหลายชั่วโมงแต่ไม่ทราบสาเหตุต้องรอการพิสูจน์ต่อไป ส่วนด้านซอมูซาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลได้เย็บแผลทำแผลและก็ฉีดยากันบาดทะยักและฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วก็นอนพักผ่อนตัวต่ออีกสองสามวันเพื่อรอดูอาการ เช้าอีกวันหมวดวีจ่าดำและสองสาวมาเยี่ยมก็มาเจอหัวหน้าหน่วยนั่งเฝ้าเจ้าหน้าที่สาวถึงข้างเตียง สวัสดีค่ะคุณหมวดคุณจ่า สวัสดีมากันตั้งแต่เช้าเลยนะ เมื่อถูกทักแบบนี้ทำเอาลูกน้องหน้าเหวอไปเลยทีเดียว พวกคุณมาก็ดีแล้วฝากด้วยนะผมขอตัวไปอาบน้ำก่อน พักผ่อนเยอะๆนะจะได้หายไวๆทำเอาอาสาสมัครสาวแก้มแดงปลัง เมื่อสารวัตรหนุ่มออกไปแล้วเสียงกรีดกราดดังขึ้นในห้องพักพิเศษราวกับไม่ใช่ห้องผู้ป่วย ทำเอาคนที่ยืนอยู่นอกประตู ยิ้มเลี่ยลาดอย่างไม่รู้ตัว